สวัสดีครับ Astina วันนี้เสนอเครื่องทำน้ำร้อนขนาด หกพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นแบบไหลผ่านร้อนนะครับ Thermoflow โอเค รูปลักษณ์ขนาดกระทัดรัดนะครับ ที่แสดงน้ำเข้านะครับ น้ำเย็น แล้วก็ inlet คือน้ำร้อนนะครับ ออกมาร้อน ระบบภายใน จะเป็นแบบ pressure switch นะครับ ก็คือน้ำเข้ามาดัน pressure switch ขึ้นนะครับ contact ระหว่าง line กับ neutral ต่อต่อนะครับ ครบวงจรฮีเตอร์ร้อน คือน้ำก็จะวิ่งผ่านฮีเตอร์มา แล้วก็มาออกทางน้ำร้อนนะครับ คือตัวเนี้ยเมื่อ on แล้วเนี่ยก็เครื่องทำงาน หกพันสองร้อย วัตต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้ที่เอาไปใช้ก็คือจะเป็นน้ำร้อนต้องใช้ร่วมกับก๊อกผสมนะครับ อาจจะเป็นก๊อกผสมแบบสองวาล์วร้อนเย็น หรือว่าเป็นก๊อกผสมแบบปัดก็ได้นะครับ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับปัญหาและวิธีการใช้งานนะคะ ถ้ากรณีที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนไปแล้ว แล้วอาการคือน้ำไม่ร้อน มันจะเกิดจากอะไรและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรได้บ้างคะ
ครับ น้ำไม่ร้อนนะครับ เบื้องต้นเช็คจุดต่อสายไฟนะครับ ที่เข้ามาที่เครื่องเนี่ย ว่าเส้น line neutral ground เนี่ยครับ ต่อครบวงจรไหม จุดต่อเนี่ยสัมผัสกันดีไหม ต้นทางที่มาต่อไฟไฟมาหรือเปล่านะครับ neutral ต่อสมบูรณ์ไหม ถ้าต่อ neutral ไม่แน่นหรือปลายทางเนี่ยขัน neutral ไม่แน่น มันก็จะไม่ครบวงจรฮีเตอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับถ้าตรงนี้เนี่ยปกติดีไฟเข้านะครับ อาจจะใช้มิเตอร์เช็คระหว่าง line กับ neutral ตำแหน่งนี้ว่าได้ สองร้อยสามสิบ โวลต์ไหมนะครับ ถ้าได้ สองร้อยสามสิบ โวลต์แล้วน้ำยังไม่ร้อน ก็ตัวแปรอื่นก็จะเป็นเกี่ยวกับอัตราการไหลนะครับ หมายถึงว่าเราเปิดปลายทางเนี่ยมันไหลน้อยกว่า สองจุดสอง ลิตรต่อนาที มันก็จะไม่มีแรงพอที่จะผลักตัว pressure switch ให้ขั้วสองขั้วนี้มันต่อครบวงจรทำงานนะครับ ส่วนถ้าอีกแบบหนึ่งคือร้อนแต่ร้อนไม่เต็มที่ ก็คือน้ำบ้านลูกค้าเนี่ยไหลผ่านตัวเครื่องทำน้ำร้อนเร็วเกินไปนะครับ วิธีแก้ไขก็คือลูกค้าสามารถปรับทางน้ำเข้าเนี่ยครับ ตรงฝั่งน้ำเงินเนี่ยจะมีตัววาล์วปรับแรงดันอยู่ ให้หมุนไปทางขวาเพื่อบีบให้น้ำเนี่ยมันไหลช้าลงนะครับ เพื่อให้น้ำมันวิ่งผ่านฮีเตอร์ช้าลง ความร้อนก็จะสูงขึ้น กับอีกวิธีหนึ่งก็คือตัวทางน้ำเข้าอะครับ มันจะมีฟิลเตอร์ตะแกรง ฟิลเตอร์ตะแกรงเนี่ย ก็จะแถมมากับชุดคู่มือนะครับ ตัวเนี้ย คือ น้ำบ้านลูกค้าเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยในน้ำประปามันอาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับ มาติดอยู่ที่ตะแกรงทำให้น้ำที่ไหลผ่านไปได้เนี่ย จากแรงดันสูงๆลดลงมาคือไหลไม่สะดวกก็ถอดฟิลเตอร์มาทำความสะอาด
แล้วตัวฟิลเตอร์จำเป็นว่าจะต้องใส่ไหมคะ
ก็ควรจะใส่นะครับก็คือเป็นการกรองกรองไม่ให้ตัวสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปอยู่ภายใน เส้นทางที่น้ำวิ่งนะครับเพื่อเป็นการ safety ตัวฮีเตอร์ด้วยนะครับไม่ให้
แต่ก็ต้องหมั่นที่จะถอดออกมาล้างถูกต้องไหมคะ
ใช่ขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานคุณภาพน้ำแต่ละที่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก เดือนหนึ่งดูครั้งหนึ่งถอดมาเอาแปรงสีฟันถูๆทำความสะอาด นะครับในก๊อกก็เหมือนกันมันก็จะมีฟิลเตอร์ตัวนี้เหมือนกันตัว ก๊อกตัวฝักบัวนะครับส่วนใหญ่จะติดตัวนี้หมดเพื่อให้น้ำที่เข้าไปในเครื่องสะอาดไม่มีพวกฝุ่นตะกอนพวก หินปูนดินทรายหรือแบบเหล็กอะไรเงี้ยนะครับให้มันเป็นสนิมข้างใน
โอเคเป็นคำถามข้อที่สองนะคะ ถ้าแรงดันน้ำแรงจนเกินไป จะส่งผลกับเครื่องทำน้ำร้อนหรือไม่อย่างไร
โอเคตัวนี้นะครับเรา test ด้วยแรงดันน้ำสี่บาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติปั๊มน้ำทั่วไปจะอยู่ที่ สองจุดห้า บาร์นะครับไม่เกินสี่บาร์อยู่แล้วถ้าสี่บาร์เนี่ยท่อ ภายในอาคารก็จะรับไม่ไหวอุปกรณ์สุขภัณฑ์ก็จะรับไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้น ปัญหาที่แรงดันน้ำสูงเนี่ย เกินเกินกว่าสี่บาร์ไปก็อาจจะส่งผลกับท่อประปาแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนเหมือนกัน ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าน้ำแรงมากความหมายก็คือ เราก็ต้องปรับไอตัว ทางน้ำเข้าอ่ะให้มันช้าลงเพื่อให้น้ำเนี่ยวิ่งผ่านฮีเตอร์ได้ช้าลงความร้อนมันก็จะได้เต็มที่ นะครับ
แล้วถ้าแรงดันน้ำน้อยล่ะคะ
แรงดันน้ำน้อยเนี่ย <coughs> ถ้าแรงดันน้ำน้อย มันก็อาจจะไม่สามารถ ยกสะพานไฟ ที่ pressure switch ตรงนี้ได้นะครับ ตัวเครื่องทำน้ำร้อนก็จะไม่ทำงาน
ถ้าพูดถึงว่าถ้า เครื่องไม่ทำความร้อน สาเหตุอาจจะเกิดจากแรงดันน้ำของลูกค้าด้วย
ถ้า ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับเป็นวาล์ว วาล์ว stop วาล์วที่เปิดน้ำเข้าอ่ะ เหมือนมันเกิดสนิมลูกค้าอาจจะมองว่าเปิดไปสุดแล้วแต่จริงๆวาล์วข้างในมันไม่ไป มันก็เหมือนเราเปิดน้ำไม่สุดน้ำเข้ามาก็แรงดันน้อยสะพานไฟก็เลยไม่ยก
อืม
ครับส่วนใหญ่จะเจอ
นี่ก็จะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่ง
ใช่ครับตัว stop วาล์วเนี่ยถ้าถ้ามันเก่ามากๆแล้วเรา เราปิดแล้วเปิดบ่อยๆวาล์วข้างในมันรูดมันเปิดไม่สุดมันก็น้ำเข้าเครื่องน้อยก็มีส่วน
ค่ะ
แต่ถ้าบ้านที่ลูกค้าใช้ปั๊มน้ำอยู่แล้วว่าพอพอเพียงสำหรับตัวเครื่องทำน้ำร้อนตัวนี้แน่นอน
ต่อไปคำถามที่สามนะคะ ถ้าไฟไม่เข้าเครื่องตรวจเช็คอย่างไรได้บ้าง และมีวิธีการตรวจเช็คอย่างไร
ไฟไม่เข้าเครื่องความหมายคือ ไฟหน้างานก่อนที่จะมาต่อเข้าเครื่องใช่ไหมครับเบื้องต้นเลยถ้าเป็นช่างไฟฟ้าเขาก็จะมี check lamp check lamp ก็คือไขควงเช็คไฟนะครับตัว L เนี่ยจะมีไฟนะครับ N กับ G เนี่ยจะไม่มีไฟ แต่บางทีอ่ะเราเช็ค N อ่ะมันไม่มีไฟจริงแต่ขั้วมันต่อไม่แน่นมันก็ไม่ครบวงจรก็ไม่ทำงานเหมือนกัน ถ้าจะให้แน่นอนเลยส่วนใหญ่ช่างไฟก็จะมีเขาเรียก มัลติมิเตอร์หรือคลิปแอมเนี่ยนะครับก็จิ้มดูระหว่างตัว line กับ neutral เนี่ย ตั้งค่าไปที่โวลต์ต้องได้สองร้อย ยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์แสดงว่าไฟตรงนี้สมบูรณ์นะครับถ้าต่อจุดต่อสมบูรณ์ยังไง เครื่องก็ทำงานครับ แต่บางทีอ่ะ สายขาดข้างบนบ้างนะครับสายจุดต่อจากเบรกเกอร์มาขันไม่แน่นบ้าง อันนี้ไฟมันก็จะเข้ามาไม่เต็มที่ อาจจะส่งผลให้เครื่องทำงานได้ไม่เต็มวัตต์ และเกิดความร้อน
หรือ อ๋อหรือเกิดจากสายไฟที่มันพับงอเป็นไปได้ไหมคะ
อ่า ถ้าสายไฟพับงอ แล้ว ไม่ขาดไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าสายไฟพับงอแล้วเกิดมีแผลอันนี้เขาจะเรียกไฟรั่วแล้ว
ไฟรั่ว
มันจะรั่วไปลงโครงโครงเหล็กบนฝ้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางทีร้อยท่อมาแล้วมีการบาดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นไฟรั่วรั่วไปที่ท่อ
นอกจากคำถามที่ถามไปแล้ว เจ้าหน้าที่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คำแนะนำนะครับเบื้องต้นก็คือลูกค้า อ่า อ่านคู่มือนะครับคู่มือการติดตั้งคู่มือใช้งานนะครับ ก็จริงๆตัวนี้เรา เราประกอบตัวชุดสายไฟมาให้เรียบร้อยแล้วที่แนะนำก็คือ ตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำร้อนขนาด หกพันสองร้อย วัตต์วัตต์ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นสายไฟที่ใช้อ่ะเราจะใช้เป็นสายไฟเบอร์สี่ เบรกเกอร์ที่แนะนำก็ควรจะเป็น สามสิบ สามสิบสอง แอมป์ขึ้นไปนะครับเพราะว่าตัวนี้กินกระแสอยู่ ยี่สิบหก แอมป์ถ้าใช้เบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์เนี่ยพอเราใช้เครื่องทำน้ำร้อนเบรกเกอร์จะตัดทันที นะครับแล้วก็เน้นย้ำเรื่องจุดต่อสายไฟนะครับต่อให้แน่น นะครับมั่นใจว่าแน่น นะครับสายดินจำเป็นต้องมีนะครับเบรกเกอร์ตัวที่คุมเครื่องทำน้ำอุ่น ถ้าถ้าจะให้ดีก็แนะนำเป็นเบรกเกอร์กันดูดกันรั่วนะครับเป็นเบรกเกอร์แบบ อาร์ ซี บี โอ ที่มีปุ่ม reset กด reset ได้ถ้าเกิดไฟรั่วมันก็จะตัดทันทีนะครับ นอกนั้นการใช้งานก็คือ ก็ติดประกอบ ตัว body ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจริงๆเราประกอบไว้ให้แล้ว นะครับลูกค้าเพียงแค่ ลูกค้าเพียงแค่ต่อทางเข้าน้ำให้ถูกต้องนะครับ สีน้ำเงินคือน้ำเย็น สีแดงคือน้ำที่เครื่องเนี่ยทำน้ำร้อนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จ้ำไฟให้ถูกขั้วแค่นั้นเอง ออกสายไฟอาจจะเข้าเข้า terminal ลูกเต๋านะครับ ให้ถูกขั้ว ครับ